เห็นไหมที่ลอยอยู่ในน้ำเห็นไหม
ปีกว่าเลย
พาแม่มาดูนกที่ดอนหอยหลอด นะ นกเป็นฝูงนะขาวๆ ลงได้ไหม เอ้ยมันยังเป็นๆอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม อันนี้หอยอะไรครับ หอยหวานนะครับ
แม่เอามาวานขนมลงน้ำ
และร้านนี้เวลาไปทำ
ต้มอย่างเดียวเลยพี่
ต้มเหรอ
อย่างเดียวเลยมันตัวเล็ก
เฮ้ยเจ๋งเนี่ย ดูดิ เนี่ย นี่หอยหลอด
ทิ้งที
โอ้ หอยหลอด
ไม่ได้ไม่ได้ใส่เรียแม่มเลยดูยอด
มา สี่โลร้อย นี่ หอยแมงภู่ อยากได้อันเนี้ย เดี๋ยวกลับมาซื้อดีกว่า เจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก
หอยหวานถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
ครับอ๋อเนี่ยเหรอครับห้าสิบเหรอ
ห้าสิบบาทจ้ะพี่
โอ้ ถุงห้าสิบนี่ก็หอยหวานหอยส่วนใหญ่ก็หอยหวานหอยหลอด แมงกะพรุน
อันนี้นะคะหนูเอาละ อันนี้อะไรลูก อันนี้ อันนี้ด้วยนะ อันนี้ได้สองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบลเลอร์ เยอะมาก ไม้ละยี่สิบไข่หมึก หนังปลากระพงสองตัวร้อยยี่สิบ
แม่กูเพิ่งจะไปใส่กูจะรู้ไหม
มันก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราหอยมาลงปุ๊บเดี๋ยวเขาจะต้องสั่งหอยอีกรอบ
ปลาใบปอ ปลากระพงร้อยยี่สิบ
หอยไหมคะลวกใหม่ๆเลยนะคะ
ห้ากล่องร้อยเดียวครับ ปลาหวานปลาทาโร่กรอบครับดูก่อนได้ อันนี้กล่องหกร้อยได้ เป็นปลาหวานครับซื้อรวมมาข้างบนก็ได้
เลือกได้เลยนะ หมึกไข่หนึ่งร้อยเดียวกันนะคะพี่คะ
หอยแครงสดลวกใหม่ๆได้นะครับ
ขายได้ค่ะ
<laughs> ขอบอ๋อนี่นะครับ ลูกลาง ห้าสิบปีออกลูกครั้งหนึ่งขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สามถ้วยร้อย อยู่ติดกับร้าน ร้านขายอาหารทะเล
ไปนั่งรมยำได้ค่ะ
อืมน่ากินจังหอย หอยนางรมสาหร่ายพวงองุ่น หอยดอง
น้องหอยหลอดจ้าหอยหลอดหอยหวานอร่อยนะมาแล้วสิบบาทลองได้ค่ะ อร่อยลองดูจ้ะ
แปดสิบบาทจ้าแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบจ้า
สามกล่องร้อยสาหร่ายพวงองุ่น
ได้เลยจ้าสาหร่ายสามกล่องร้อยจ้า ได้จ้า อะไรดีคะแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบ อันนี้แปดสิบ
ปลาทูนึ่งแม่กลอง
ตาม ตามมาดูดูนี่นี่ทาทาแป้งนี่ยิ่งกว่ากูอีก ตามดูนี่
หอยหลอดหอยดองปลาเข็มทะเล กุ้งแม่น้ำ ปลาเต็กเล้งเหรอ ปลาเข็ม ปลาหวาน ปลาเข็มทะเล ไข่หมึกทอด โอ้ปลาเค็มถูกจัง
ไม่ไม่ต้องเทให้เราดิ บอกให้นี่เป็นของ นี่ไปนับตรงนั้นไม่ได้กี่ถุงแล้วป่ะ
อืม น่ากินจัง โอ้สี่อย่างร้อย นี่ก็ซื้อปุ๊บเขาก็แถม เครื่องผัดฉ่าด้วยนะ
ใช่ค่ะพร้อม
ไอเนี่ยมันคือ
หอยหวาน
หอยหวานแต่มันไม่เหมือนไอ
คนละอย่างกันหอยหวานที่นี่จะตัวแค่นี้และกินไม่หมดเลยนะ
คนละแบบ อ๋อ อ๋อกินได้ทั้งตัวไม่ต้องไม่อ๋อ
ใช่ไม่ต้องค่ะไส้มันอะไรกินได้หมดเลย
อ๋อ
อร่อย
ครับผม อืมดูร้านร้านร้านอะไรเนี่ย อยู่ตรงอยู่ตรงข้าง ศาล กรมหลวงชุมพร ตรงนี้ก็จะมีศาล นะครับ กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์